ซึ่งเรือพรพระใสนั้นนายท้ายก็เป็นเจ้าของเรือครับ ดังของหนองคายในนามลุงสุริยา ส่วนเรือของพี่น้องหงทองครับกองนางก็เป็นตัวเรือของช่างอินทรีสกลนครทำสาวใหม่ที่อู่ช่างเติ้งจากพี่น้องชาวชุมชนมีชัยทุ่ง ซึ่งเรือสองลำนี้เขาเคยจอดข้างกัน
โอ้เดียวกัน
กินข้าวด้วยกันมาแล้ว
วันนี้ต้องมาห้ามหันกันเอง
ใช่ ลงไปแล้ว แดงนิ่งน้ำเงินนิ่ง พรพระใสล่องน้ำแดงครับ อำเภอเมืองหนองคาย เทพหงทองสิงห์ก่อสร้าง จากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ดูสิว่า ทั้งสองลำต่างชิงไหวชิงพริบ ตอนนี้สัญญาณนายหัวกำลังให้สัญญาณยกพายขึ้น ก็บอกว่ายังไม่พร้อมทั้งสองลำ เพราะว่าเรือล่องน้ำแดงยังหัวสายไปสายมา ในนามเรือพรพระใสครับ ส่วนที่ผงทองนิ่งแล้ว ลงไป ลงไปแล้ว ไม่ได้ครับเทพหงทอง
บ่ได้บ่าวเอ
ครับ
บ่ได้ตั้งหัวบ่ได้ตั้งลำบ่ได้
ตั้งชิง
ลงไป
ลงไปเดียว ออก
มาแล้ว
เอาละเว้ยเฮโรสารพาออกมาแล้วเที่ยวนี้เขาบอกว่าล่องน้ำสีแดงฝั่งประเทศไทยเรือดี จากพี่น้องชุมชน วัดมีเฉดทุ่งในนามของเรือพรพระใสใส่กับเรือเทพหงทองสิงห์ก่อสร้างจากเทศบาลตำบลกองนางล่องน้ำน้ำเงินเปิดผายแรงแสงกันขึ้นมาเปิดผายแรงแสงมาต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างแซงต่างคนต่างแยกกันออกมาแล้วเว้ย
เอาละเว้ยคู่นี้เป็นศึกภายในจังหวัดหนองคายด้วยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงในน้ำเรือดีพรพระใสพรพระใสจากวัดมีชัยรุ่งต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างสับอำเภอเมืองหนองคายเจอกับอำเภอนาบ่อในน้ำเทพหงทองสิงห์ก่อสร้างเทพหงทองสิงห์ก่อสร้างกองนางกับวัดมีชัยตุ้งต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างสับเรือดีเทพหงทองสิงห์ก่อสร้างหนีมาแล้วจ้า
หนีได้ไหมหนีได้ไหมหนีได้ไปขณะนี้เป็นศึกภายในล้วนภายนอกไม่เกี่ยวภายในอย่างเดียวขณะนี้ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำเงินเทพหงทองสิงห์ก่อสร้างแชมป์หมัดหมัดกันนี้เริ่มหนีออกมาก่อนเริ่มหนีออกมาก่อนวายยังไงพรพระใสจะใสเหมือนชื่อหรือไม่ขณะนี้อยู่ร่องน้ำแดงรู้ตัวว่ามันต้องเริ่มบดเริ่มเสียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มปีขึ้นมาแล้วจ้า
ปีได้ยังไงแต่นี้พรพระใสตามใจแต่ก็ข้อแล้วจะหนีได้หรือไม่ได้เทพหงทองสิงห์ก่อสร้างมาวันนี้ปีนี้มีนามสกุลซะด้วยเมื่อก่อนใช้เทพหงทองธรรมดามันรองท้องมันร้อนเกินไปเลยใช้สิงห์ก่อสร้างแต่ว่าพรพระใสไม่ยอมไม่ยอมเขายี่จะหนีได้หรือไม่ได้
บอกว่าจะหนีได้หรือไม่ได้เทพหงทองสิงห์ก่อสร้างร่องน้ำน้ำเงินไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่สีว่ายังไงพรพระใสพรพระใสว่าแล้วเหมือนกับจะปล่อยเกียร์ว่ ให้เรือไหล ไหล
เข้า เข้าเส้น เส้น และก็เส้นชัย
โอ้โห นะฮะ บอกว่าสู้ไม่ได้โดยประการทั้งปวงครับท่าน นะฮะ ยอมให้เถอะนะ กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินให้เรือชนะในเที่ยวนี้ เป็นเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
ครับ ในนามของเรือเทพหงส์ทองสิงห์ก่อสร้าง
นะครับ โอ้โห นะฮะ
เรียบร้อยเจ้า
นะ